เมื่อสักครู่นี้นะคะกะว่าจะเป็นประเด็นสุดท้ายแต่กลับกลายเป็นว่า มี่จำได้แล้วว่าลุงเขาบอกอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่าเดี๋ยวนะมี่ดูก่อน มีประเด็นนี้แหละที่บอกว่าพระราชอำนาจนะคะที่ มิอาจ โต้เถียงหรือว่ามิอาจท้าทายได้อันนี้เรามาดูกัน เดี๋ยวสักครู่นะคะมี่ขอเปิดก่อน รู้สึกว่าจะเป็นท่านนี้นะคะเดี๋ยวมี่ขอแวะไปดูก่อน เรามาดูอันนี้ เราไปดูกันที่ คุณบก.ปุ๊นะคะบก.ปุ๊ก็มีความคืบหน้านะคะเรามาดูกันบก.ปุ๊นะคะบอกว่าย้อนรอยพยัคฆ์ติดปีก จากทักษิณชินวัตรถึงอุ๊งอิ๊ง ถึงแม้ว่าพรรคไทยรักไทยจะเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ในปี 2544 ทักษิณแล้วก็ชินวัตรเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ยังมีชนักปักหลังในศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินในคดีซุกหุ้น ในเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2544 ในระหว่างนั้นเนี่ยกุมภาพันธ์สิงหาคมปี 44 ทักษิณเนี่ยขยันสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ พยายามที่จะทำตัวนอบน้อมไปหาเสียงสนับสนุนจนทำให้ เส อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นเส คือคุณบก.ปุ๊น่าจะพิมพ์ผิดนะเนาะ ทำไมเขาพิมพ์เป็นเสมพริ้มพวงแก้ว อันนี้อ่านไปตามนี้ก่อนก็แล้วกันจนทำให้เสม พริ้มพวงแก้วนำทีม NGO ยกให้เป็นอัศวินควายดำที่จะมาแก้ไขความยากจน จนกระทั่งวันที่ 3 สิงหาคมปี 44 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 8-7 เสียงให้ทักษิณนั้นพ้น ผิดในคดีซุกหุ้น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยว่าทักษิณนั้นไม่ได้มีเจตนาในการปกปิดทรัพย์สิน 8 คนนั้นประกอบไปด้วยนายกระมล นายอนันต์ แล้วก็พลโทจุล แล้วก็นายปรีชา นายผัน นายศักดิ์ นายจุมพล แล้วก็นายสุจินดา ส่วนตุลาการเสียงข้างน้อย 7 คนประกอบไปด้วยนายประเสริฐ นายอมร นายสุจิต นายมงคล นายสุวิทย์ นายอุระ นายอิสระ ถือว่าทักษิณนั้นไม่ต้องหลุดจากตำแหน่งนายกและก็ถูกตัดสิทธิ์ทางด้านการเมือง 5 ปี วันรุ่งขึ้นนะทักษิณเนี่ยไปต่างจังหวัด แล้วก็ไปให้สัมภาษณ์สื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะนายประเสริฐนาสกุล เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีอคติต่อเขา หลังจากนั้นเนี่ยภาพของทักษิณก็กลายเป็นรัฐมนตรี เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีความกลาง มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ สมกับฉายาดีกว่า สมกับฉายาที่สื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาลให้เอาไว้ว่าเป็นเศรษฐี เหลิงลมนะเศรษฐีเหลิงลมที่เชื่อมโยงไปยังคดีซุกหุ้น ต่อมาในปี 44 นะเศรษฐีเหลิงลมหลังพ้นข้อหาในการซุกหุ้นได้แสดงออกว่าต้องการบริหารประเทศ 8 ปี มีอำนาจ อย่างมั่นใจ หากถูกวิจารณ์หรือติติงอะไรมักจะตอบโต้นะด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวและฉุนเฉียว นอกจากนั้นเนี่ยยังได้รับ การ ควบคุมอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จทั้งในและนอกสภาผู้แทนราษฎร ทำให้มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงคล้ายๆกับคนที่กำลังเหลิงในอำนาจที่ตัวเองมีอยู่ นะคะแล้วเดี๋ยวตามลิงก์ไปนิดนึง ลิงก์นั้นนะคะก็คือไปโผล่ที่ทางWorkpoint นะคะ Workpoint บอกว่าอะไรเอ่ย บอกว่าเศรษฐีเหลิงลมนะนี่จริงๆด้วย อันนี้จะเป็นบทความนะคะตั้งแต่ปี 19 นะปี 19 เขาบอกว่าในปี 45 นะคะเทวดาจากสไตล์เชื่อมั่น ในตัวเองสูงหากใครท้วงติงมักจะโต้ตอบอย่างรุนแรงว่าไม่มีความรู้ขาดความเข้าใจเสมือนเป็นเทวดาที่ยึดติดกับความคิดของตัวเองที่ถูกต้องแต่เพียงผู้เดียว ในปี 46 นะนายทาสเป็นผู้ประกาศปลดปล่อยประชาชนให้พ้นจากพันธนาการความยากจนยาเสพติดผู้ที่มีอิทธิพลพ้นจากทาส IMF แต่กลับนำกลไกของรัฐมาสร้างพัฒนาการให้กับประชาชนด้วยนโยบายก่อหนี้ในทุกรูปแบบ ทั้งยังส่งเสริมระบบเศรษฐกิจใต้ดินขึ้นมาบนดินเปรียบประหนึ่งว่ากำลังสนับสนุนค่านิยมเสี่ยงโชค อาจจะส่งผลให้ประชาชนนั้นต้องตกเป็นทาสการพนันในที่สุด นะส่วนในปี 2547 คือผู้นำจานด่วน ในปี 48 ก็คือพ่อมดมนเสื่อม นะนี่ก็เป็นการรวบรวมข่าวนะคะบอกว่าเป็นสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลที่ได้ให้ฉายาเอาไว้ กับทักษิณ นะคะนี่ก็คือส่วนที่ คุณบก.ปุ๊นะคะมาลงไว้แล้วก็ต่อมานะคะบอกว่าผ่านมาแล้วถึง 22 ปี เราได้เห็นพฤติกรรมแบบเดียวกันจากลูกสาวคนเล็กก็คืออุ๊งอิ๊งแพทองธาร ภายหลังจากพาทักษิณได้กลับบ้านสมใจอยากแล้ว ทุกย่างก้าวของทักษิณเป็นเยี่ยงอภิสิทธิ์ชน เพราะถือว่าได้ทำสัญญาปีศาจ กับชนชั้นเอาไว้เรียบร้อยแล้ว จึงไม่แปลกเลยที่จะมีคนตั้งคำถามว่าทักษิณนั้นเป็นนักโทษหรือว่าเป็นเทวดา ส่วนท่าทีของอุ๊งอิ๊งก็ตอบอย่างประชดน่าชื่นตาบานว่าเป็นเทวดาค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ มี่ก็ได้อธิบายไปแล้วนะถึงการแสดงออกของอุ๊งอิ๊งนะคะ ก็เนี่ยคือในทำนองเดียวกันเลยแหละว่า เขา นี่แหละคือตัวตนของเขาที่แท้จริงอะที่ผ่านมาเขาก็สร้างภาพ ถามว่าทำไมต้องสร้างภาพก็คือเขาต้องการที่จะเป็นแม่ทัพ พรรคเพื่อไทยไงเห็นไหมไปสัญญากับประชาชน ไปบอกว่าโอ้เรารักประชาชนเราจะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีอะไรเงี้ยแต่พอทุกอย่างมันบรรลุแล้วเห็นไหมมี่ถึงได้บอกว่ามันผ่านจุดนั้นมาแล้วไงเขาไม่ได้อยากจะเล่นการเมืองเขาต้องการที่จะทำภารกิจก็คือพา พ่อกับน้าเนี่ยกลับบ้านพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวตนเขาออกมาได้อย่างเต็มที่เลยตอนนี้ I don't care กูฟาดเต็มจุกๆเลยนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ ต่อมานะมาดูในเรื่องของ